วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบนางบุษรินทร์มีสัตย์และคณะศึกษานิเทศ ดำเนินกิจกรรมโครงการการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงแก้ไขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น และการพัฒนาครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ครั้งนี้ ดร.ยันยงผิวอ่อน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ได้ลงพื้นที่ร่วมให้คำปรึกษาแนะนำแก่ครูผู้บริหารสถานศึกษา ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นไปตามบริบท ส่งผลต่อผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา และสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ อำนวยการสถานที่ในการพัฒนาณโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย บริหารงานโดยนายเทียนชัยเทียมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย การดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผู้บริหารครูให้ความร่วมมือและมุ่งมั่นตั้งใจ ร่วมรับการพัฒนาในครั้งนี้เป็นอย่างดี
ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอ เคียงข้างรักเธอนิรันดร์
ขาดเมื่อร้างลา